สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง คุณค่าของการเปิดใจ ยอมรับความจริง ผู้ฟังทุกท่านครับ มีผู้คนมากมายบนโลกใบนี้เกิดความเคร่งเครียดมีความวิตกกังวลคิดมากและเป็นโรคซึมเศร้า อันเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นมีอัตตายึดติดพยายามปกปิดและไม่ยอมรับความเป็นจริง สาเหตุดังกล่าวถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับเพราะผู้คนมีพื้นฐานของชีวิตที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีสังคมความเป็นอยู่ รวมถึงรากฐานของครอบครัวพื้นฐานของการศึกษา แต่หากมนุษย์ต้องการที่จะมีความสุขในการดำเนินชีวิตแล้วล่ะก็ หากเขาต้องการประสบความสำเร็จในวิชาชีพการเปิดใจยอมรับความจริงถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่พึงมี การเปิดใจยอมรับความจริงนั้น จะทำให้จิตใจของเราผ่อนคลายโล่งสบาย ปัญหาต่างๆก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยา ไม่เกิดการยึดติดรู้จักการปล่อยวาง จะเกิดการพัฒนาที่สร้างสรรค์ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ปราศจากความเครียด สังคมนั้นน่าอยู่หน่วยงานและองค์กรจะได้รับข้อมูลที่แท้จริง ทำให้จิตใจนั้นแข็งแกร่งร่างกายนั้นแข็งแรงมีความคิดที่ทรงพลัง ดังนั้นทุกๆท่านครับ สิ่งดีๆในชีวิตนั้นมันมาจากความคิดที่เรากำหนด หากเรากล้าที่จะเปิดเผยยอมรับความเป็นจริงนะครับโดยไม่มีการปกปิดแล้วล่ะก็มีผู้กล่าวไว้ว่าคนพูดความจริงไม่ต้องจำฉะนั้นการเปิดใจยอมรับความเป็นจริงการพูดความจริงก็เป็นส่วนหนึ่งและก็เปิดใจยอมรับได้กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เรานั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความร่มเย็น ความเป็นคนตรง การเป็นคนมีคุณภาพ รู้จักการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญมากๆครับฉะนั้นขออนุญาต เน้นย้ำว่าคุณค่าของการเปิดใจยอมรับความจริง เป็นประโยชน์ครับ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ